ไม่ยื่นถ้าจำเลยไม่ยื่นคดีก็สิ้นสุดลงทันที ทีนี้พอคดีสิ้นสุดลงนะคะ คดีอื่นๆจะมีปัญหาแน่นอนวันที่17นะคะเห็นว่ามีคดี5ล้านมาเกี่ยวข้องไหนจากคดีที่เกี่ยวกับคดี อะไรนะ คดีเกี่ยวกับ เผยแพร่ ทะเบียนราษฎร์ของเลดี้สงสารแม่มากตอนนี้สงสารแม่เหรอ คือแม่โฆษกสาวไงฉันต้องทำหน้าที่โฆษกสาวเธอ ไปอัญเชิญเลดี้มาหน่อยไปบอกเลดี้มาว่าเลดี้มาขึ้นช่องกับแม่นิกกี้หน่อย ต้องมาขึ้นช่องกับแม่นิกกี้นิดนึงนะคะ มาทำหน้าที่โฆษกสาวหน่อยเร็ว ตลกใช่ไหม ตลกไหม ไม่ได้นะแม่สู้มากค่ะเป็นห่วงเอ็นดู <laughs> เอ็นดูไหม เพราะชีวิตต้องสู้นะคะแล้วเราก็ต้องสู้กับชีวิตกลับนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บ หลังจากนี้นะคะ ตาจ้อยนะคะตาจ้อยสามารถให้ทนายรวบรวมหลักฐานทุกอย่างนะคะให้ทนายยื่นฟ้องกับศาลเยาวชนได้ ว่า นางมีคดีนี้ที่รอลงอาญาอยู่ต่อให้จะเป็นอุทธรณ์อะไรก็ช่างนะคะก็ยื่นให้ศาลแล้วก็มีคดีเกี่ยวกับโดนฟ้องร้องคดีอื่นที่มีโทษตัดสินอยู่แล้วก็มีเรื่องที่กีดกันลูกให้ติดต่อลูกผ่านพี่เลี้ยงผ่านญาติอะไรก็เดี๋ยวแต่นะคะประมาณนี้ แล้วก็มีการเผยแพร่วงกล้องวงจรปิดวันนั้นนะคะการเผยแพร่กล้องวงจรปิดนะคะเป็นการละเมิดนะคะแล้วการถ่ายการแบบวงจรปิดอ่ะมันเป็นเรื่องในบ้านเนอะ สวยก็จะสวยข่าวก็จะรายงานใช่ แม่แอบสะใจแม่ตอนนี้นางเคลมคดีคนอื่นคดีตัวเองแพ้นางเงียบกริบ ใช่คดีตัวเองเนี่ยเงียบกริบ แม่สู้คนดูก็ไม่ถอยห้ามถอยนะคะทุกคนดิฉันสู้ขนาดนี้คนดูห้ามถอยนะคะรับบทโฆษกสาว <laughs> แม่นิกกี้สู้ชีวิตมาก สู้ไหม ใครจะสู้เท่าดิฉันไม่มีอีกแล้วพูดเลยนะคะ ใครจะสู้ตอนนี้นางอยู่ไหนตอนนี้นางน่าจะอยู่ข้างนอกแล้วประกันตัวออกมาได้ละ อาบน้ำได้ค่ะปกติอาบน้ำแล้วนะคะ แล้วเสร็จก็ คดีอ่ะ30วัน แล้วก็สามารถแจ้งรับพบต่อได้สมมุติว่าคดีนี้ไม่มีการไกล่เกลี่ยนะคะสมมุติว่านางสู้สุดซอยแล้วไม่มีการไกล่เกลี่ย ตาจ้อยเนี่ย ตาจ้อยก็สามารถยื่นเรื่องนะคะไปให้ศาลเห็นว่าแบบมีโทษอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ แม่สู้ไหม แม่นิกกี้สู้กว่า งานหน้าไลฟ์ลงเพจไม่มีคนดูหน้าเวทีเลยขาลงสุดๆชีวิตเขาขาขึ้นนะคะเขาเคยบอกว่าชีวิตเขาขาขึ้นขึ้นศาล14นี้ก็จะขึ้นศาลอีกแล้วเธออย่ามาพูดเขาว่าขาลงสิขาขึ้นขาขึ้นศาล ขาขึ้นนะเรื่องอื่นนะก็ช่างมันแต่เรื่องเดียวที่ขึ้นคือเรื่องขึ้นศาลเนี่ยขึ้นจริงๆนะคะ ที่จะ นับเนี่ย คดีเกิกคดีลูกชาย5 ล้านเสร็จคดีที่ดินคดีเลดี้และคดีล่าสุดนะคะคดีเรื่องเงินบริจาคที่โพสต์ เข้าบัญชีตัวเองโอ๊ย <laughs> สำลีเข้าปากสำลีเข้าปากแล้วหนึ่งนะคะ สวยก็ต้องสวยอัปเดตอีเขียวก็ต้องอัพไม่ได้นะคะเดี๋ยวเสียชื่อโฆษกหมดนะไม่ได้นะคะเมื่อเช้าก็ไลฟ์แล้วนะไลฟ์ช่องตัวเองเสร็จนะคะแล้วก็ไลฟ์ช่องเลดี้ต่อส่วนหลักฐานนะคะเดี๋ยวจะส่งให้ดูนะคะ สำหรับคนที่โพสต์ด่านิกกี้นะคะบอกว่านิกกี้ไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบขอโทษนะคะนิกกี้มีสิทธิ์ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเพราะนิกกี้มีการโอนเงินเข้า มูลนิธิและบัญชีของเขาเรียบร้อยแล้วนิกกี้มีสิทธิ์ชอบธรรมตามกฎหมายในการตรวจสอบตอนนี้ นะคะถ้าใครบอกว่านิกกี้ไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบผิดค่ะนิกกี้มีสิทธิ์ตรวจสอบเรียบร้อยเพราะโอนเข้าบัญชีเรียบร้อย มีสิทธิ์ ชอบธรรมในกฎหมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นนิกกี้สามารถมอบอำนาจให้ทนายนะคะไปยื่นเรื่องได้ขอตรวจสอบ statement ทั้งหมดนะคะ หมดเลยบางคนบอกว่าคนบริจาคไม่อยากรู้ดิฉันเป็นหนึ่งในผู้บริจาคนะคะ ดิฉันเป็นผู้หนึ่งในผู้รับบริจาคผู้บริจาคไปเพราะฉะนั้นดิฉันมีสิทธิ์ตรวจสอบดิฉันมีสิทธิ์สงสัยนะคะบริจาคไปแล้วนะคะ บริจาคไปแล้วเมื่อสักพักนะคะคายอ้อทำงานหนักมากนะคะดิฉันตอนนี้นะคะดิฉันก็ทำงานหนักยิ่งกว่าคายอ้อนะคะ โฆษกสาวนะคะนิกกี้ชีเสิร์ฟนะคะชีเสิร์ฟให้ฉ่ำมากเลยตอนนี้นะคะ มีสิทธิ์อันชอบธรรมคือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียใช้คำนี้ได้ไหมคะถูกต้องค่ะดิฉันมีส่วนได้ส่วนเสียค่ะเพราะดิฉันได้มีการบริจาคเงินเข้าบัญชีส่วนตัวและมูลนิธินั้นเรียบร้อยแล้วนะคะพอดิฉันบริจาคแล้วดิฉันก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมนะคะเพราะมีส่วนได้ส่วนเสียกับเงินบริจาคดิฉันมีสิทธิ์สงสัยดิฉันมีสิทธิ์ตรวจสอบตามกฎหมายและดิฉันสามารถเซ็นมอบอำนาจให้ทนายนะคะ ยื่นเรื่องนะคะตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นถ้าใครมาด่าว่าดิฉันสารเสือกผิดค่ะดิฉันเป็นหนึ่ง ในผู้ไหนค่ะนะคะคุณขา เนาะ